สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sematkan Malaysia ปักหมุดมาเลเซียครับ
ฟังพูดอ่านเขียนมาเรียนภาษามาเลเซียกันนะคะ
คุณส้มครับ
ค่ะ
วันนี้วันแรกอยากเรียนหรืออยากไปเที่ยวดีครับ
อืม อาจารย์จะชวนส้มกับคุณผู้ชมทำอะไรคะวันนี้
ไปเที่ยวดีกว่า
หุย
ถามชงเพราะใจไม่ยังไม่อยากเรียน อยากพาคุณส้มไปเที่ยว
ที่ไหนคะอาจารย์
เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงของมาเลเซียนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นคนไทยต้องชอบแน่ๆครับ ก็คือมีทั้งแหล่งกิน แหล่งเที่ยว
อืม
แหล่งจับจ่ายใช้สอยครับคุณส้ม
หุยแบบนี้ต้องไปแน่นอนค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งนะ
แต่ก่อน ครับ
เดี๋ยวเราไปช่วงนี้กันก่อนกับช่วง
Mengenal perkataan.
รู้จักคำศัพท์ค่ะ วันนี้ค่ะมีคำศัพท์ไหนที่น่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ครับก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปกันนั่นแหละครับ
อืม
ก็คือบูกิตบินตังอ่ะมาดูคำศัพท์แรกกันดีกว่านะครับคำแรกเลยนะครับบูกิต
ค่ะ Bukit.
บูกิตนะครับคำนี้แปลว่าภูเขาครับคำนี้เนี่ยคนไทยน่าจะคุ้นนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานของชื่อจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับ bolehkah
Bolehkah?
Ya bolehkah bolehkah เป็นคำถามนะครับ แปลว่าได้ไหมสามารถไหมนะครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ kawasan
Kawasan.
Ya kawasan นะครับคำนี้แปลว่าแหล่งแปลว่าย่านนะครับหรือแปลว่าพื้นที่ก็ได้นะครับคำต่อไปนะครับ pusat
Pusat.
Ya pusat นะครับ pusat แปลว่าศูนย์กลาง แปลว่าใจกลางนะครับหรือที่เรามักจะเข้าใจกันว่าแปลว่า center นะครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ membeli belah
อ่า
อ่ะอีกครั้งอ่านะครับยาวไป
ขออีกรอบค่ะ
membeli
Membeli
belah
belah.
membeli belah นะครับก็แปลว่าจับจ่ายใช้สอยหรือแปลว่าช้อปปิ้งนั่นเองนะครับ
อืม
คำต่อไปนะครับ malam
Malam.
ครับ malam นะครับอันนี้แปลว่ากลางคืนครับแล้วก็คำสุดท้ายนะครับ sama sama
Sama-sama.
Ya sama sama นะครับแปลว่าเช่นกันเหมือนกันเสมอกันแต่ในประโยคสนทนาเนี่ยมันจะมีความหมายว่าด้วยความยินดีครับ
อืม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปกันต่อเลยอะค่ะ อาจารย์กับช่วง
Dengar dan amati.
ฟังและสังเกตค่ะ
คุณส้มอยากจะให้สอนในสถานการณ์ไหนครับ
ค่ะ โอ้โห อาจารย์ถ้าพูดขนาดนี้เนี่ย บทสนทนาก็ต้องเป็นการแนะนำแหล่งช้อปปิ้ง
อ่าได้เลยครับงั้นเราจะมาเรียนบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการถามถึงแหล่งท่องเที่ยวกันแหล่งช้อปปิ้งกันครับ
ค่ะ ขอพูดเป็นภาษาไทยก่อนเลยค่ะว่า คุณช่วยแนะนำย่านช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงของที่นี่หน่อยได้ไหมคะ พูดเป็นภาษามาเลเซียว่า
ยาวนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถพูดเป็นภาษามาเลเซียว่า Bolehkah anda mencadangkan kawasan membeli belah yang terkenal di sini? คุณส้มพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Bolehkah
Bolehkah
anda
anda
mencadangkan
mencadangkan
kawasan
kawasan
membeli belah
membeli belah
yang
yang
terkenal
terkenal
di
di
sini?
sini?
Bolehkah anda mencadangkan kawasan membeli belah yang terkenal di sini?
อืม
คุณสามารถหรือคุณช่วยแนะนำที่ท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งที่เป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงที่นี่หน่อยได้ไหมครับ
ขอตอบก่อนเลยค่ะอาจารย์ อันนี้เป็นภาษาไทยก่อนนะคะ
อืม ครับ
ได้ค่ะ ที่บูกิตบินตังที่นั่นเนี่ยมีห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อเสียงหลายที่เลยค่ะ ตอบเป็นภาษามาลายูว่า
งั้นเราพูดอย่างนี้นะครับ Tentu boleh tuan, di Bukit Bintang tuan, di sana ada banyak pusat membeli belah yang masyhur.
อืม
พูดอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
Tentu
Tentu
boleh
boleh
tuan,
Tuan
di
di
Bukit Bintang
Bukit Bintang
tuan,
Tuan
di sana
di sana
ada
ada
banyak
banyak
pusat
pusat
membeli belah
membeli belah
yang
yang
masyhur
masyhur.
นะครับ Tentu boleh tuan, di Bukit Bintang tuan, di sana ada banyak pusat membeli belah yang masyhur. Tentu boleh tuan แปลว่าแน่นอนเลยครับคำว่าตวนเนี่ยมันเสริมถ้าเราพูดกับผู้ชายนะครับฉะนั้นเนี่ยได้เลยครับท่านได้เลยครับคุณนะ Tentu boleh tuan di Bukit Bintang tuan ที่ที่บูกิตบินตังครับท่านอ่ะอย่างนี้นะครับแล้วก็ di sana ที่นั่นเนี่ย ada banyak มีมากเลยมีจำนวนมากเลย pusat membeli belah ก็คือศูนย์การค้าหรือถ้าคนไทยเราก็คือห้างสรรพสินค้าใช่ไหมไปห้างนั้นไปห้างนี้นะครับ
น่า
pusat membeli belah yang masyhur นะครับก็คือที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักครับ
อืมถามต่อเลยค่ะอาจารย์ว่ามันไกลจากที่นี่ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับสามารถพูดเป็นภาษามาเลเซียว่า Adakah jauh dari sini? อ่าคุณส้มพูดตามนะครับ
อืม ค่ะ
Adakah
Adakah
jauh
jauh
dari
dari
sini
sini?
นะครับ Adakah jauh dari sini? Adakah เป็นคำถามนะครับ jauh แปลว่าไกลมันก็เลยแปลว่าไกลไหมอ่ะ
อืม
dari sini จากที่นี่ครับ
อ่าค่ะคำตอบเดี๋ยวเราตอบให้ก่อนเป็นภาษาไทยนะคะ
ได้ครับ
ไม่ไกลค่ะแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองเราจะพูดเป็นภาษามาลายูว่า
พูดอย่างนี้เลยนะครับ Tidak jauh tuan, tiga kilometer saja.
อ่ะคุณส้มพูดตามนะครับ Tidak
Tidak
jauh
jauh
tuan
Tuan
tiga
Tiga
kilometer
kilometer
sahaja.
Sahaja.
Ya, tidak jauh tuan, tiga kilometer sahaja.
อืม
Tidak jauh แปลว่าไม่ไกลครับ ส่วนคำว่า tiga แปลว่าสามกิโลเมตรแปลว่ากิโลเมตรนะครับ tiga kilometer สามกิโล sahaja เท่านั้นแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ไกลครับแค่สามกิโลเองครับคุณส้ม
ใช่ ส้มก็จะตอบแบบนี้เป็นภาษาไทยอีกแล้วค่ะว่า เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ส้มจะพาไป ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ พูดเป็นภาษามาเลเซียว่า bagus sekali. Nanti malam saya nak pergi. Terima kasih. อ่ะคุณส้มพูดตามผมนะครับ
ค่ะ
Bagus
Bagus
sekali.
sekali
Nanti
Nanti
malam
malam
saya
saya
nak
nak
pergi.
pergi
Terima
Terima
kasih.
kasih.
Ya นะครับ Bagus sekali แปลว่าเยี่ยมมากดีมากนะครับ Nanti malam แปลว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนะครับคืนที่จะถึงเนี่ย Nanti malam saya nak pergi ฉันจะไป
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ Terima kasih แปลว่าขอบคุณครับ
ค่ะโอ้ยยังไม่พออีกค่ะ เราก็ต้องตอบต่อค่ะว่าด้วยความยินดีค่ะอันนี้เราจะต้องพูดยังไงต่อดีคะ
ครับ ครับ ครับในภาษามลายูก็จะใช้คำว่า sama sama นะคุณส้มพูดตามนะครับ sama
ค่ะ Sama
sama sama
Sama sama
ครับเป็นการพูดซ้ำคำว่า sama สองครั้งนะครับ sama เนี่ยจริงๆก็คือเสมออ่าเสมอหรือ
เออ
same หรือเท่าเทียมกันฉะนั้น
ค่ะ
sama sama ก็คือเท่ากันเสมอกันนั่นหมายความว่าเมื่อเขาขอบคุณเรา
อืม
เราตอบขอบคุณเช่นเดียวกันก็คือ sama sama ครับ
นี่ก็คือง่ายๆ ด้วยความยินดีค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เช่นกันค่ะ ประมาณนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ถูกต้องแล้วครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ก็ได้แล้ว ประโยคก็ได้แล้วนะคะ ลองมาฝึกพูดกันบ้างดีกว่า อาจารย์ขายากไหม
ไม่ยากเลยครับแค่คุณผู้ชมดูรายการของเราแล้วก็พูดตามผมอีกครั้งตามช่วงนี้เลย
ค่ะ อืม นั้นเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ Bolehkah anda mencadangkan kawasan membeli belah yang terkenal di sini? Adakah jauh dari sini?
Bagus sekali. Nanti malam saya nak pergi. Terima kasih.
หลังจากที่อาจารย์พาไปช้อปปิ้งนี้ค่ะ ถุงแบบเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วนะคะ เราไปเที่ยวไหนต่อดีคะอาจารย์
ก็อยากจะพาไปเที่ยวที่สูงๆกันบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ
อุ้ย
แต่ก็แน่นอนครับ มีที่เที่ยวอีกเยอะเลยครับ
เนี่ยนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับช่วง
Mengembara bersama.
เที่ยวไปด้วยกัน
บูกิตเมลาวตี หรือเขาเมลาวตี สถานที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะไปชมวิวได้ ภูเขาแห่งนี้บรรยากาศด้านบนดีมากๆเลยนะคะ ด้านบนมองเห็นผืนน้ำทะเล แถมยังสามารถมองเห็นช่องแคบมะละกาได้ด้วย มีประภาคารตั้งอยู่อย่างโดดเด่น ไม่เพียงแต่วิวสวยเท่านั้น ใครที่เป็นสายรักสัตว์ ชอบความตื่นเต้น เขาเมลาวตี มีลิงแสมหางยาวและข้าง ให้ดูความซุกซน และเจ้าลิงแสมบางกลุ่มก็ไม่ค่อยกลัวคน สามารถเข้าใกล้เรา ให้เราแชะภาพได้ด้วยค่ะ
น่าไปมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งได้เที่ยวแล้วก็ไปช้อปปิ้งเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์โรเซฟมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับคุณส้ม แล้วก็คุณผู้ชมกันเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เป็นตอนแรกเราก็ได้ท่องเที่ยวประเทศมาเลเซีย พร้อมกับได้เรียนรู้ประโยคของภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียที่สามารถนำไปใช้สื่อสารกับชาวมาเลเซียได้
ใช่
อย่าลืมนะครับ รายการของเรายังมีต่ออีกหลายตอนเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชม ถ้าอยากจะท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศมาเลเซีย พร้อมกับได้ความรู้เรื่องการสนทนาในภาษามาเลเซีย ติดตามรายการของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ เราก็สามารถติดตามข่าวสารทางโซเชียลมีเดียได้ช่องทางทางด้านล่างเลยค่ะ วันนี้ส้มกับอาจารย์โรเซฟไปก่อนนะคะ ขอไปช้อปปิ้งต่อ สวัสดีค่ะ